Bye bye bye, leave me by.
สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สาลิกาต้องจ่ายเท่าไหร่หากหวังคว้าร็อเจอร์ เบรนแดน ร็อดเจอร์ เวสลีย์ โฟฟาน่า ยูริ ติลมัน และแม้แต่เจมี่ วาร์ดี้ต่างก็มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เพิ่งจะเริ่มสร้างทีมใหม่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนับตั้งแต่การเข้าเทคโอเวอร์สโมสรเสร็จสิ้น เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้และนักเตะดาวดังของสโมสรได้มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้านทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้เต็มไปด้วยงบประมาณมหาศาลและทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้มีข่าวพัวพันไปอย่างมาก ปัจจุบันโรเจอร์เป็นตัวเต็งของบริษัทรับพนันถูกกฎหมายสำหรับรายชื่อผู้จัดการทีมแทนที่ของสตีฟ บรูซในขณะที่เวสลีย์ โฟฟาน่า ยูริ ติลมัน หรือแม้แต่เจมี่ วาร์ดี้ก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะที่จะเซ็นสัญญากับเดอะแม็กพาย โดยตลาดซื้อขายนักเตะในอนาคตจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในทีมของพวกเขาแต่ข้อตกลงเหล่านี้มีแนวโน้มจะเป็นไปได้หรือไม่ โรเจอร์เป็นเป้าหมายลำดับแรกๆเช่นเดียวกับลูเซีย ฟาร์ฟและแฟรงค์ แลมพาร์ดซึ่งทั้งคู่ยังคงว่างงานอยู่ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจะสามารถเข้ารับงานกุมบังเหียนของทีมนิวคาสเซิลได้ในทันที ในขณะที่เบรนแดน ร็อดเจอร์นั้นนิวคาสเซิลจะต้องเสียค่าฉีกสัญญาเป็นจำนวนมากเนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้เองก็ได้ซื้อโรเจอร์มาคุมทีมเช่นกัน เลสเตอร์ซิตี้ได้นำกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือมาจากเซลติกโดยจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณ 8.8 ล้านปอนด์ให้กับสโมสรในสกอตแลนด์และในข้อตกลงสัญญานั้นได้พ่วงคริส เดวี่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมโคโรตูเด้โค้ชทีมชุดใหญ่และเกรน ดิครันโค้ชฟิตเนสย้ายมาร่วมงานกันที่ King Power Stadium ในเวลานั้นโรเจอร์เหลือสัญญาอีก 2 ปีที่ถิ่นเซลติกพาร์คแต่ในตอนนี้เขาเหลือสัญญาอีกเกือบ 4 ปีและได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ค่าฉีกสัญญาที่นิวคาสเซิลจะต้องจ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างน้อยถึง 8 หลักและอาจเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากเลสเตอร์ซิตี้ใช้ไปในการคว้าโรเจอร์มาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 แน่นอนว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับสโมสรอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในตอนนี้แต่แผนงานที่จะต้องทำเพื่อให้ทีมของพวกเขาก้าวไปอยู่ในระดับบนสุดของลีกนั้นจะต้องใช้เวลาและโรเจอร์อาจรู้สึกว่าเลสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นสโมสรที่ดีที่สุดที่จะแข่งขันกับทีมระดับท็อปของลีกแม้ว่าฤดูกาลนี้จะไม่เป็นไปตามแผนที่คาดไว้ก็ตาม เลสเตอร์ซิตี้จบครึ่งบนของตารางคะแนนติดต่อกันถึง 4 ครั้งโดยในแต่ละฤดูกาลมีการพัฒนาที่ดีขึ้นในช่วงท้ายๆและนิวคาสเซิลอาจจะต้องการความก้าวหน้าแบบนั้นมากกว่าการก้าวกระโดดขึ้นสู่ 6 อันดับแรกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในทันที ดังนั้นโรเจอร์อาจเลือกที่จะอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้มากกว่าแน่นอนว่าเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนเมื่อพูดถึงอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์ โรเจอร์กล่าวว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับตัวผม ผมชอบที่นี่มากที่เลสเตอร์ซิตี้ยิ่งตอนนี้เราเพิ่งพลาดโควต้าลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันยิ่งกระตุ้นให้ผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยสโมสรและผลักดันสโมสรไปสู่ระดับนั้นมากขึ้น สำหรับนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลมาจนถึงตอนนี้การย้ายออกจากทีมไปของพวกเขายังมีโอกาสน้อยกว่าด้วยซ้ำโฟฟาน่าและติโดมันเป็นนักเตะที่มีคุณภาพที่พวกเขาสามารถรับค่าเหนื่อยในระดับสูงสุดที่นิวคาสเซิลสามารถเสนอได้แต่สโมสรนั้นจะต้องมีโอกาสคว้าแชมป์และลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หากทั้งคู่ได้ย้ายออกไปจากทีม จะเป็นนักเตะที่เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ ส่วนเจมี่วาร์ดี้เขามีโอกาสย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้เพื่อไปร่วมงานกับทีมใหม่ แต่เขาได้ปฏิเสธทีมเหล่านั้น ในขณะที่เขาเข้าใกล้ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งเขาจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของเขาเสื่อมเสียที่เลสเตอร์ด้วยการย้ายออกจากสโมสรเพื่อไปร่วมงานกับทีมนิวคาสเซิลอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ของทีมสาลิกาดง ซึ่งหากจะคว้าร็อดเจอร์ไปทำทีมในทันที จะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาผู้จัดการทีมรายนี้เป็นตัวเลขที่ 8 หลักหรือประมาณ 16 ล้านปอนด์เลยทีเดียว
흘렸었던 눈물이
รานิเอรี่ปลุกขวัญแตนอาละวาดเหมือนที่เคยทำที่เลสเตอร์ อดีตผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้เข้ามาทำทีมแทนที่ซิโก้มุนยอสที่ถิ่นวิคาเรตโรส คลาวดิโอ รานิเอรี่เจ้าของตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้กำลังวางแผนการทำทีมเหมือนที่เคยใช้ที่ King Power Stadium โดยที่เขากำลังท้าทายในการคุมทีมวัตฟอร์ดสโมสรใหม่ กุนซือชาวอิตาลีเป็นที่ยอมรับในเลสเตอร์หลังจากนำทีมไปสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในฤดูกาล 2015-2016 รานิเอรี่ได้ออกจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 หลังจากผลงานที่ย่ำแย่และได้ย้ายไปรับงานต่อที่ฟูแล่มทีมในพรีเมียร์ลีก รานิเอรี่มีเวลาเพียง 3 เดือนที่ถิ่นคาวินคอตเทจในฤดูกาล 2018-2019 แต่ไม่สามารถพาสโมสรรอดจากการตกชั้นได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาได้ย้ายไปคุมทีมในซีเรียอาทั้งโรม่าและซามโดเรีย และในตอนนี้ได้กลับมาที่อังกฤษแล้ว หลังจากได้เซ็นสัญญา 2 ปีที่ถิ่นวิคาเรตโรส เมื่อพูดถึง2สโมสรสุดท้ายในอังกฤษว่าทำไมการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกจึงดึงดูดใจเกินกว่าที่เขาจะปฏิเสธได้ เขากล่าวในงานแถลงข่าวว่านั่นคือฟุตบอล บางครั้งมีขึ้น บางครั้งมีลง แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ ผมจะไปตามทางของผม ผมมีบุคลิกที่แข็งแกร่ง ผมรู้สึกโชคดี เมื่อนึกถึงฟุตบอล ผมรู้สึกดีอีกครั้ง ฟุตบอลคือชีวิตของผม ผมมีความสุขมากที่ได้กลับมาที่พรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดในโลก ผมเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และหวังว่าจะทำให้วัตฟอร์ดไม่ตกชั้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล และปรับปรุงทีมกลับมาสู้ใหม่ในฤดูกาลหน้า เมื่อถูกถามถึงความทะเยอทะยานของเขาในฤดูกาลนี้ รานิเอรี่ใช้คำพูดที่แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้อาจคุ้นเคย โดยผู้จัดการทีมกล่าวถึงความคิดเห็นที่เขาเขียนไว้ตลอดฤดูกาล 2015-2016 ไว้ว่าจำสิ่งที่ผมเคยพูดกับเลสเตอร์ได้ไหม 40 คะแนน 40 คะแนน 40 คะแนน และฤดูกาลหน้าเราจะทำได้ 41 จากนั้น 42 แล้วก็ 43 คะแนน รานิเอรี่จะกลับไปเยือนรังเก่าที่ King Power Stadium เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ออกจากสโมสร ในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของทีมวัตฟอร์ดในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคลาวดิโอ รานิเอรี่อดีตผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่เคยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของสโมสร ซึ่งปัจจุบันได้กลับมารับงานคุมทีมวัตฟอร์ดซึ่งเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกและหวังว่าจะใช้การปลุกระดมนักเตะวัตฟอร์ดเหมือนที่เคยทำให้ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราประสบความสำเร็จมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ
모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나.